สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนล่าสุดนะครับล่าสุดก็จะเห็นซ้อแอนนะครับโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเมื่อวาน นะครับโดยซ้อแอนก็เอาภาพน้องที่ทุกคนได้เห็นนะครับน้องพลอยน้องเพชรนอนนะครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแอดมินเห็นแบบนี้ก็ ซึ้งน้ำตาซึมเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ สำหรับน้องพลอยน้องเพชรแล้วก็ นึกถึงความรู้สึกเลยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่แอดมินก็มีลูกนะครับในช่วงวัยนี้ก็เคยผ่านมาแล้วดังนั้นถ้าเราเห็นลูกเนี่ยไม่สบายแบบนี้ มัน มันทำให้จิตใจเราแบบไม่สดชื่นนะครับอันนี้ก็เข้าใจเลยซ้อแอนถึงได้โพสต์นะครับเด็กๆต้องเข้มแข็งนะลูกสู้ไปด้วยกันพ่อบอยก็ทำงานหนักแม่แอนก็ทำงานไกลมากอยู่ในมือหมอแล้วหายไวๆนะครับ นะครับแฮชแท็กน้องเพชรน้องพลอย แอดมินเห็นแบบนี้แล้วเข้าใจเลยนะครับเข้าใจความรู้สึกแล้วก็หลายๆคนที่มีลูกนะครับที่อยู่ในวัยแบบนี้ รับรองว่า อดเป็นห่วงไม่ได้ นะครับ ยิ่งน้องพลอยน้องเพชรนี่น่ารักนะครับเอ็นดู นะครับกำลังติดป้าป๋าแม่จ๋าเลยสำหรับทั้งคู่แหละก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับน้องก็มีอาการไม่สบายมาตั้งแต่น้องเดินทางไป กรุงเทพแล้วแหละ นะครับเดินทางกลับมาแต่ตอนกลับมาอยู่ที่ บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยน้องก็ยังสดชื่นนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่สุดท้าย แม่แอนป้าป่าบอยก็คงให้น้องเข้าโรงพยาบาลดีกว่านะครับอยู่ในมือคุณหมอจะได้ดูแลได้รักษาได้ให้ยาจะได้หายเร็วๆดังนั้นเช้านี้ก็เลยจะได้เห็นนะครับคุณยายที่ไปดูแล นะครับคุณยายก็เลยมาอัปเดตเดี๋ยวลองไปดูอาการคุณยายแตนนะครับพูดถึงอาการน้องเช้านี้นะครับ
เลยกินข้าว ตายเลย จม เนาะ เออจมอ้ายมันจมไหม เออ โอ้ยให้กินเองเลยนะคะเออคนนะ ให้กินเองเลยนะคะมาดูอาการโอ้โหโอ้เฉียบเป็นด้วย ว้า แหลมลิ้นฮึบฮึบฮึบดูน้องพลอยทำอุ้ย จม จม อืม ดูอาหารคนป่วยค่ะ เอาให้น้ำหนักสักสามโลนะคะค่อยออก เอา ไม่เออเอาออกไปอีกตลก เอาออกไปอีกอึ๊บ นายแย่ว น้องเพชรกินแตงอ้าว กินเลยลูก กินเลยมีต้มจืดนะคะ อาหารวันนี้ต้มจืดผัดผัก อืมข้าวเจียว เอ้ยจมจม กินมะเขือเทศค่ะ อาหารที่เขาชอบก็คือมะเขือเทศนะคะ อืมแซ่บป่ะลูก
อีหล่ากินเลยลูกกินเลยอีหล่ากินเลย
กินเลย อึดอึดอึดอุ้ยน้องเพชร ว้ายกินหมดเลยอุ้ยอร่อย อร่อยเอ้ยหล่นเลยยาย เดี๋ยวทิ้งนะให้เขากินให้หมด ฮึบให้เขากินให้หมดก่อนนะ
เจ็บปาก
อืม เอาอีกชิ้นหนึ่ง อึบกินแต่น้ำมัน จ้ะ
เขาหมดแก่
ใช่ไหมแก
แล้วมาแก่ฮัลโหลซอยเนี่ย
เออ จับโทรศัพท์ขึ้นแล้วว่าใส่หูแล้วว่าเออซอยเนี่ย บอกเป็นไร
ถ้าข่อยสิซอยได้แล้วคันบ่แม่นหมอ อืม
นี่ล่ะหายไป น้องเพชร หายไปลูก
นะ
หาย หายยัง อุ้ยหายอุ้ยคุณหมอเห็นหายบ้างดูมึงแก้วบ้างดูหุ่นหุ่นหุ่น เฮ้ย น้ำมูกหมดเลยอ่ะเนาะยายเนาะ
แม่น
ถ้าไม่มามันก็จะไม่หมด้
โอ ยบ่หมดเลย
ก็จะล้างจมูกให้เนาะ
อืม
ทั้งล้างจมูกทั้ง เห็นไหม น้องเพชรไม่มีไข้นะคะแต่น้องพลอยมีไข้ต่ำๆก็เลยเอาไปอาบน้ำกินยาเรียบร้อย
น้องเพชรไม่มีไข้แล้วค่ะมันได้เสียเป็นไงมั้ง
ได้น้องเพชรเสียงไงไงเดี๋ยวขอเสียงหน่อยลูก โอ้ย โอ้โหอ้ว <laughs> น้องเพชรหายยังลูก <laughs> จับ เออพี่พลอยหายไหม หายโอ้ยเสียงใสเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณคุณหมอนะคะดูเขาทำเขาทำเองนะคะให้เขาเลือกกินเองนะคะโนโนโนเดี๋ยวยายเอาให้เดี๋ยวยายเอาให้โอเคโอเคนั่งก่อนนั่งก่อนจ้าจ้าจ้า
หลังจากที่ได้ยินอาการนะครับการอัปเดตจากคุณยายแตนแล้วก็ยิ้มออกอาการน้องก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วไม่น่าเป็นห่วงทั้งน้องพลอยน้องเพชรนะครับน้องเพชรก็อาการไข้ก็ไม่มีแล้วส่วนน้องพลอยก็ยังมีอาการไข้อยู่เพียงแค่เล็กน้อย ยังไงถ้าหายทันนะครับ แข็งแรง ก็อยากจะให้น้องพลอยน้องเพชรนะครับ หายก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนเปิด ฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยเราก็จะได้เห็นน้องพลอยน้องเพชรบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยในวันเปิดฤดูกาล แอดมินเชื่อว่าหลายๆคนแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย ลูกบ้าน เอ บี ก็คงอยากที่จะเจอน้องพลอยน้องเพชรในวันเปิดฤดูกาลปีที่เก้าปีนี้นะครับ ยังไงก็ส่งกำลังส่งแรงใจให้น้องพลอยน้องเพชรเยอะๆนะครับ แล้วก็ทั้งบอสบอยซ้อแอนที่ตอนนี้บอกเลยว่าสู้งานกันสุดๆ บอสบอยก็ต้องเตรียมความพร้อมให้เต็มร้อยนะครับ ถึงไม่เต็มร้อยก็ขอให้ได้เยอะที่สุดในวันเปิดฤดูกาลส่วนซ้อแอนก็สู้งานกับคอนเสิร์ตนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้จากลูกบ้าน เอ บี หนึ่งคนนะครับ